นี่เอ้ยแจ่มเลยว่ะเป็ดตัวใหญ่ๆงามๆเหลืองอุยหุยมันๆรอการรองานฝนก็ตกคือกันติ
เนี่ยครับห้ำเปียกมายอดตามหาเจอแล้ว
โอ้ย
เรื่องตัวเมื่อกี้
ก็มีอยู่
โอ้หอมเลยพ่อหรอบ้างเนี่ย กินเลยพี่น้องกินเลยเด้อ
โอ้มา
ผมลูกพี่ป้าโทษคนงามมึงเลย
ดพวกน่ะครับข้าวรับอินครับเพิ่มความหอมความอะไรพี่น้องลงมาแล้วครับน้ำมาลงมาลงมาลงมาเอาเบบเบบเบบโอ้โห
คือบ่ล้างท้อง โอ้ยมันหลายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีตอนข้าวแรงครับสวัสดีซี่สุหมองสุวรรณมุนีเสียงเต้ยเสียปั๊มมาเยี่ยมมายามครับฝนตก
สวัสดีครับผม
ฝนตกก็ยังไงก็ต้องได้เข้าบ้านแล้วเฮาเสียงเต้ยก็สนุกโอ้ปวดพะโล้ดิพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานี่ใส่ดูที่เด็ด นี่เอ้ยแจ่มเลยว่ะ เป็ดตัวใหญ่ๆงามๆเหลืองอุยหุยมันๆมื้อนี้บอกกันกับเสียปั๊มกับเสียงเต้ยว่าเฮาเฮาบ่ต้องลาบดอกเฮาเฮ็ดสูตรเป็ดใต้น้ำติ
เอาเป็ดมาสู่กินพร้อม
ใต้น้ำบ่ลูกพี่ลูกพี่จัดใต้น้ำบ่ ตัดไปลูกพี่เดี๋ยวอยู่ทำตอนให้ถูกนั่นแหละ
เอาใต้น้ำเลยนี่ เพราะว่าเป็ดเคยแต่อยู่เทิงน้ำบัดนี้มื้อนี้เอาลงใต้น้ำว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาคนออกก็จมน้ำหมดเดียว
เป็นเงินเด้เนาะว่ามันลอยน้ำบัดนี้เที่ยวนี้มันสิได้อยู่ใต้น้ำแล้วทางนี้แม่ตู้กำลังดังไฟ เตรียมท่าดังไฟ
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ็ดแนวอยู่ได้กินมื้อนี้
ดังไฟ
เตาแก๊สก็มีดอกครับแต่ว่าอยากได้จากความหอมความหยังของถ่านของหยังสินะมันสิได้ แซ่บกลมกล่อมไปอีกแบบนึง
ใส่น้ำนี่ใส่หม้อหนึ่งบ่เคยรุ่น
หือ
ใส่หม้อหนึ่งไม่ใส่หม้อหนึ่ง
ใส่หม้อเฮาธรรมดานี่ก็มีตัว
เตี้ย
ต้องเบิ่งก่อนว่าเบิ่ง ภาชนะว่าเฮาสิอันใดสิลงตัวจังซี่นะ
ครับผม
กับหนุ่มปั๊มเมืองอุดรครับ บางคนก็เคยเห็นอยู่เนาะว่าหนุ่มปั๊มเมืองอุดรกระทั่ง
นี่ฝาก ฝากข้าวฝากใส่รุ่นมือนี่
แม่น เสียปั๊มเหลาเป็ดมาโอ้ยเฮ็ด เป็ดใต้น้ำมึงนะเพิ่นว่า
ลองเบิ่งลองเบิ่งเฮ็ดเคยเฮ็ดแต่ไก่
การทำการทำงานคือว่าเนาะ เสียงเต้ยแหล้วครับเป็นคนคั่วคนแต่งเฮ็ดในอยู่ในกิน
ยืนคุ้มยืนคุ้มมาถึงบ่แล้ว
แม่น
ป่าเลี้ยงงัวเหรอคิดว่า
<laughs> ห่วยห่วยว่าตอนนี้ตัวนี้เสียงเต้ย พอผู้กำกับก็ฝึกให้ลูกน้องดีพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ ไปหน้ามาหลังก็พอดี
เอาต้นซ้ำ ปกติเท่าไหร่นะเขายังไง
น้องนุ่งเฮ็ดสู้อยู่สู้กินประมาณนี้นะครับ เป็ดตัวใหญ่ๆงามๆอ้วนๆมันๆนี่เออว่ามันอยากจะบอกเด้อสูตรเสียปั๊มว่า
อืม อันเต้นเนาะ
หันเจียนเลยบ่ว่า <laughs>
ยืนออกก็หยอกหยอกกับพี่น้องไงอยากบอกก็
แม่นบ่ล่ะระวังเอาระวังเกียร์เด้อว่าเตี้ย มื้อนี้ฝนตกฝนลงครับโอ้ถือว่าตกแห้งเติบอยู่เด้วางช่วงว่าหั่นน้ำท่วมทงท่วมท่า มาบ่ได้ดอกซึ่งเตยเสียปั๊มเฮาต้องเข้าบ้านล่ะเฮ็ดเดี๋ยวอยู่ได้กินในบ้านพี่เราซั่นดอก เอาไปในมีตัวเฮาเป็นตาได้ดังไฟติดบ่ล่ะเฒ่า
นี่อยู่ดอก
ที่เฮาคอยดังไฟซ้ำเสียงเตยคั่วแล้ว
อยู่
อืม ตอนพอดีมันงามอยู่เนาะซึ่งเตยเนาะ
ครับผม
เป็นแล้วก็ไปรอการรองานฝนก็ตกคือกันติ
แม่นครับค่ำเปียกมายอด
กลับมามาหาพญรุ่นก็ตกกว่านี้
แม่นครับ
โอ้ยไปใส่มาใส่กันช่วงนี้ ฝนก็ตกเนาะไปยากมายาก
ย่ำมันบ่ตกก็บ่ตกครับบัดได้ได้มาครับ
เจ้าน้อยสิได้ถามหาเดียวติ
<laughs> ครับผม ย่ำมากมากครับ
แต่ว่าบางคนก็โอ้ยก็อยากลาบเด้พญรุ่นคือสิแซ่บแท้ว่ะมื้อนี้
<laughs> ขันเดียดใส่จักหน่อยอันที่ครับ
แม่นมื้อนี้อั่น โซกับเสียปั๊มว่าเอาเป็ดลงใต้น้ำลองเบิ่งหน่อยมันเป็นไดซั่นเพิ่นว่า เคยอยู่แต่เทิงน้ำมื้อนี้เอา เฮ็ดใต้น้ำเพิ่นว่า แซ่บคือกันหมุนเจี้ยนว่าซั่นเพิ่นว่า สูตรเสียปั๊ม
หันเส้นครับ
หันเจี้ยนติ
<laughs>
อันคาเจ้งเตยตำตะไคร้แล้วบ่
ตำแล้วครับผม
โอ้แก้มดูโอ้มีโอ้เฮ็ดได้แล้วมีใบหูดมีตะไคร้
นี่ครับ ใครอยู่มีค่าอยู่
แม่นคาลงไป
มีค่าอยู่
อันนี้อันกับแก้มส้ม
ชม
ส้มถุง บักพริก
นี่สมถุง
เออ
พริกหอมนึง
อยากจะบอกก็คือ
อยากบอกอยู่
สายเผ็ดเลยพี่น้อง
โอ้นี่บ่ลูกพี่ลูกพี่เพชรอ่ะลูกพี่ว่า
ลูกเพชรหรอ
กระเลี้ยงบ่เนี่ย
ว่าใส่ปากก็บ่ครับ
โอ้ยจะว่าเหรอลูกพี่
สายเผ็ดเลยพี่น้อง บางคนว่าโอ้เด็กหน่อยอย่าสะเบิ่งเด้อคลิปหนุ่มปั๊มเมืองอุดรนี่ห้ามลอกเลียนแบบเลยเผ็ดเป็นเผ็ดเพิ่นนี่ ใจบ่ถึงนี่ห้ามเบิ่งเลยล่ะว่าหนุ่มปั๊มเมืองอุดรนี่พี่น้อง
เอาครับยังแต่นี่มันผมสิตำนี่ใส่น้ำยังไงอันตำฐานนะครับย่านนั้นมันมันเครื่องไหล
แม่น
ไม่ใช่บ่แหลก เอาคาใส่น้ำยังไงครับอันตำแม่นบ่ลูกพี่
โอ้ยคนหนุ่มต่ำนี่จนว่าห่วยเจ๊งเตยก็คอยได้เจ๊งเตยคนโคกโคกหรูนี่ยุ่งเด้องานนี้ เมตู่จมไม่เฮาเด้ นี่ละในการเด้ทำละเอียดละเอียดจังหน่อย
ครับผมโอ้
พริกไทยขาว
แม่นครับว่ากันขาดตามหาเจอแล้ว
อืมอืม
มันก็เต็มระบบลูกพี่ว่า
งานนี่เตรียมสูตรว่า
ครับผม
ของเสียปั๊ม
ครับพี่น้องนี่
เรียบร้อยเรื่องเตยจัดให้แล้วหม้อเป่าๆ โอ้ย
นี่เตย
เป็นไง
หาชูรสนั่นทิ้งเตยได้ชูรสนั่นเด้อ
ชูรสอย่าขาดเด้อซึ่งเตย
ในบ้านเลือกตัวเมื่อกี้
อืมมีอยู่ซ้ำชูรสเนี่ยบ่ยากดอกเครื่องปรุงกินแกง พูน
เครื่องแกงตำเองไปหอม
อืม
โอ้หอมเหรอพ่อหรอบ้างในรุ่นหอมหรอเนี่ย
ก็แล้วแต่เสียปั๊มเด้อ
คนก็ไปก็ก็ตัวตัวก็ไปบิ๊กเป็นยัง
โอ้ยขนาดขนาดกินเจียวอันก็ยังเอาบักพริกคักกับเนาะเสียปั๊มนี่เนาะ
เอาหน้ามา อืม
แต่พ่อยังรุ่นวานเด็กน้อยจะหลอกเลียนแบบเด้อซั่นดอก
กินได้เด้อพี่น้องกินได้เด้ออย่าบ่ได้บ่กินเฮ็ดยานะ
อ่า มัน อืมอย่าอย่าเสี่ยงไว้เถอะ แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เอาเต้ๆมาบริหาร ซอยกันกับรุ่นพี่
ซอส
รีวิวให้พี่น้องเบิ่งไกลๆซอยกันคนละไม้คนละมือ
สูตรกาสูตรกาสูตรกาดอก
เมียนลงเบิดเลยมาอยู่พี่
รอบครับ รอบคำข้าวแรงครับ ก่อนช่วงที่ตะเวนที่ตกดิน
สมัยก่อนนี่สองสามก้อนเลยตะไคร้อ้วนกระเทียมสมัยนี้ก้อนเดียวเด้อ
แต่บักน้ำแห้งแล้วลูกพี่
โอ้บอกเน่าหน่วยละแปดบาทจะว่าแม่น้องไก่ว่าห่วยมันแม่นบ่เพิ่นบอกเพิ่นบอกผิดติปะนะ
บีบากมิตรในบัดนี้ครับ
เอ้ย
แต่ถ้าได้
คือว่าแล้วตามเศรษฐกิจเนาะเสียปั๊มเนาะซุมื้อนี้เนาะเพราะว่ามันก็แบบว่าล่ะ
แม่นครับ แต่บ่ใส่ก็บ่แซ่บครับว่า
อืม บางเที่ยสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เตยชูรสเนี่ยเตยชูรสเนี่ย
ชูรส
ในบ้านหาน้ำมันดู
นี่เนี่ยลูกพี่แม่นบ่
นี่นี่นี่กระปุกใหญ่ๆเฮานี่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 แม่น
โอ้บ่นี่เห็นแล้วซั่น
นี่กระปุกนี่ละ อืม
สีจังหน่อยเนาะไอ้รุ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่นสีสีแล้วมันจะกินกับข้าวแซ่บตัวเพิ่นว่า
มันมาใส่โดนหลายเลยไปน้องมัน
อย่าอย่าเสียฮอดอันถึงกลับมาเด้อคนเอ้ยเด้อ
มันอันมัน มันหูมันหูหน่อย
เสียปั๊ม
ฮะ
ฮอดมาเด้อคนเอ้ยถือว่าเข้มจัดเด้อันใหญ่รุ่นสัญลักษณ์ว่า
ลูกผม บ้านเช่าโลกเลยเพื่อน
คันสีสีนี่ถือว่าอ่อยๆนะ
แต่ถ้าหลายดอกเดือน
สองพอดไปเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
เอาตอนนี้
ต้องไปเที่ยวนึงมุนเมื่อเห็นผมไม่ได้ตีผู้
มื้อนี้เฮาไล่เป็ดลงกัน
เก็บมาเที่ยว
เสียปั๊มชวนไล่เป็ดลง
นี่ไก่หลายสิ่งที่นกลงมาเหมือนนก
ใต้น้ำเคยอยู่ตั้งแต่อยู่อั่นเทิงน้ำไหลก็ได้เนาะ
มุนเรื่อยๆว่าปานว่า
เพราะว่า เป็ดอันน้ำถั่วน้ำเป็ดเพราะว่าเนาะ
มันบอกกันว่าเมื่อนึงผม
แม่นแม่นมื้อนี้ท่วมแท้
ไม่เคยไปเที่ยว
โอ้ยหอมมันพริกไทยก็แท้เสีย
มันก็หลายมันเนาะมันออกมามันว่าลงมาเราสองงาม
เอาเอากินบ่นี่
แม่น
นี่ที่เด็ด
ที่เด็ดน้ำล้างครก
บ่ต้องใส่หลายน้ำเพราะว่าเป็ดมันมันอยู่ดอกมันสิความมันของมันสิออกอยู่ดอก
ประมาณนั้นเลยที
สี่น้ำพ่อ เอาพ่อขวมเลยบาดนี้
ไม่ ไม่แอร์เรียกบ่ลูกพี่
อืม เบบ
ป้าพ่อ
บอกเปี้ยหรอ ตัวเละตัวเละคนเข้าใส่กัน
ต้นนี้ตัวเขาใส่
แม่นบ่มากมายอย่างเด้
ปาด ปาดพะโล้หิตใส่ดู
เอาโลหิตใส่ขึ้นเตย
ใต้น้ำนะปั๊มมันคือเฮ็ดเฮ็ดบ่เปลี่ยนบ่
ก็ดีเด้เตี้ย
เฮ็ดคือบักปั๊มแล้วว่า
เบ้ย
ผมก็โยยซะมื้อนั่นน่ะสองโตเนาะปลูกมันมา
เฮ็ดก่อนปกติ สองอื่นเขาก็บ่ค่อยใส่เด้ที่รุ่น
หืม
บางคนเขาก็บ่ใส่เฮ็ดชู
เอาบ่ใส่มันสิบ่ไอออกมันสิบ่สุกได้มาตรฐานติ
จักผมก็รู้กันแต่ว่าผมใส่แล้วมันมันมันสิอบ
แม่นแม่นแม่น
เปื่อยกว่ากันนี่มันสินุ่มกว่ากันไหม
แม่นแม่น
อันนี้ลูกพี่ลูกพี่แจ้น้ำมาเนี่ย
มันต้องอบนั่นล่ะมันจังถือ
บ่
มันต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
น้ำมันสิขึ้นมาเองหรอก
อืมแล้วมันนี่ซึมลงไปอัดหูเนี่ยบ่ลูกพี่
น้ำ
เป็นได้เจ้าบัดนี้เป็ดอยู่ใต้น้ำบัดนี้แต่กี้อยู่แต่เทิงน้ำไหลบัดนี้ติ
อืม
บ่ได้เบิ่งกันโดนนะลูกพี่จำบ่ได้ย้ำมันใหม่นะใกล้สองตัวเนาะ
ย่างบ่มีไหม
อยากกันใต้น้ำนะมึงบักปั๊มเฮ็ดนะเราเว้าเนาะอ๋อมึงนี่
เฮ็ดดีแท้บัดนี้
แม่นครับผมก็ห่วยเดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ก่อน
อืมนี่
ไปเฮ็ดเที่ยหน้านะไก่ละหลายครับเยอะ
เฮ็ดสู้กิน
ไก่พะลุงโอ้ว่ามันเหล่ามันปั๊ม
อ่านี่ล่ะพี่น้องเพราะว่า
เอานี่ละ
บางคนเห็นในนอใกล้แต่น้ำนี่แหละครับเพราะว่าต้องใส่กระดาษทิชชู่บ่ให้อากาศมันออกเนาะเสียปั๊มแม่นบ่
ก็ออกในทิวเนี่ยก็มันก็ความร้อนของมันเนาะแต่
เล็กน้อยเฮาก็ แม่น
คันบ่ออกแฮ่งดี
เพราะว่าคันน้ำมันร้อนแปร ส่งกาแฟได้เขาก็ต้องตักน้ำบอก
แม่น
สามถึงสี่น้ำ
แนะนำเฮ็ดยามมื้อเช้าเพราะว่าให้เอื้อผู้เฒ่ามากินนำ
ไปยัง
เพราะว่ามัน ส่งกาแฟอะไรพอดีเพิ่นก็ตักออกไปใส่กาแฟเล้ยนะ
โอ โอ้ โหบ่ต้องไปเอ็นเปลืองไฟส่วนนั้น
บ่ต้องไปเปลียงไฟยากอีกเออเฮาหารสองไปเลยจังซี่นะวัยรุ่น
โอ้หนึ่งกับสองร่วมกัน
ใช่
มา
อยากอยากบอกอยู่
เบอร์
ที่มาของเอื้อนผู้ดอกเมื่อกี้น้ำอยู่บ่ลูกพี่ไม่ตรงกับแฟนบ่
เออ เออ
<laughs> ที่เดียวเดือนผู้ต่อมากินกาแฟ
ลูกพี่ก็ได้
โอ
โอ้
เอา
้ยน้องเอาไป เจ๊งเต้ยจัดมานี่ ลงเตาเปียด
เอาจากซี่น้ำพอดีวัยรุ่นถ้าน้ำเรียกผ่านไปเร็วบ่ที่นี่น้ำสองสาม
พี่บ่ลูกพี่
เย่
สิเร็วเลย
เอา
โอ้คือน่ารักกับหมอแม่ว่าของกินหน่อยไว้เลย
เย่ ทานโห้มาบ่แม่นมาตะไก่เด้ตะไก่เด้นี่เสียบเสียปั๊ม
อืม
มาจากกันพอน้อยไส้เดิม
แต่ว่าเครียดหลอกให้
ยังล่ะ
ทานทาน
เลยลูกพี่
ว่า
อันเครียดหลอกให้เอาซำใดเพราะน้ำมันอุ่นตกลงสิบ่
หรือว่าส่งกาแฟได้ยังไง
แล้วก็เปลี่ยนเลย
โอ้
อืม
โอเคลูกพี่
ประมาณอยู่
มันมันจะมันจะเป็นเม็ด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 ทั้งใส่มันไข่มัน
ประมาณอยู่จากน้ำ สามถึงสี่น้ำแม่นว่าเสียปั๊ม
เอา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 
ซี่น้ำบ่ลูกพี่
ใจก็จากสามหมดแล้วแต่เอาสี่พอดีเอาเอาสี่
เมียแล่บ่เด้อ
เสีย มันสิสั้นออกหมดเลยกับว่าสี่เลยเด้อ
ไป เอาลองลองลองเบิ่งสีน้ำว่าสิเปื่อยบ่เนาะ
แมน
เอา ดังไฟขึ้นเฮาบ่
มันก็อยู่ตอนที่เป็ดผมเรียกกันว่าเป็ดหยาบมันก็ดิ ก็ตามของกันเป็ดนั่นเนี่ย
ครับเอาก็ค่อยเบิ่งว่า
แล้วคำว่าเป็ดมันสิเปื่อยง่ายกว่าไก่อยู่แล้วอยากบอกอยู่
สามน้ำสิผ่านบ่เนาะ
อืม
ครับเอาดูด้วยลูกพี่เอาเอาไอ้ไปติดดู
โอ้ไปได้เบา
สวัสดีครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ฝนตกแห้งครับวัยรุ่น
เนาะฝนตก
ถ้าเลาะเบิ่งเขาเบิ่งอันเขาบ้าวถนอม
เอาปลาขึ้นบ่ปีนี้
บ่ทันเห็นเลยวัยรุ่น
อยู่สารห่มตะกบแม่
แต่ว่าดูดน้ำไว้มื้อแลงสิเลาะขึ้นไปเบิ่งข้าวอยู่
เจ้
หาได้อยู่ได้กิน
โอ้ปีนี้วันเฮาถือว่าฝนดีเนาะเบาเนาะ
โอ้ยคักปานหยัง
แต่ยังรุ่นบ่ต้องได้หว่านเข้าคักเด้อเด้
อาปา ได้สมมาไสนี่
เฮ้ยสมแม่น้องวันศิลป์คันมื้อนั้นละสมมื้อในย่างละกับแม่น้องไผคัน
อืม
เป็นได
แซ่บพี่น้อง
ห่วย คักอยู่เด้แต่ว่า
แซ่บๆ
แนวกินแลงแม่นเป็ดใต้น้ำเด้มื้อนี้เสียปั๊มไล่เป็ดลงใต้น้ำมานะ
ๆมา เอาขนออกว่าแล้วมันสิบ่ลอยอยู่เทิงน้ำบ่วัยรุ่น
<laughs> สงสัยอยู่งานนี่
สิบ่ลอยออกหม้ออยู่จั่งซี้สิแปะแปะเปียกจั่งซี้ติ
โอ้ยว่าว่าสั่งแล้วจะได้มากินแลงนำกันเด้อครับ เอซี่ส่วงบ่ละครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี บ้านไกลคิดติดกันแซ่บๆนำกันคืนนี้แลงนี่
หอมแล้วหอมแล้ว อ่ะน้ำแรกแล้วมาเสียงเตยเนี่ย
ครับผม
เอาน้ำแรกแหกมาเด้อพี่น้อง
น้ำแรกครับ
เอาไปต้มกาแฟก็ได้ครับนี่หรือว่าต้มโอวัลตินก็ได้ครับ
โอ้ได้อีเดียเนาะพี่เนาะอายห่วยๆไหม
โอ้ยอย่าที่ หากใส่โปรตีนของนะเตียนทอเตียนทองเด้อ คนพี่น้องน้ำแรกครับประมาณจากน้ำเสียงเตยนี่
ลูกพี่ว่าชี้น้ำมากันครับ
ซีนบ่เป็ด
แม่ครับ
เอาขนออกว่าล่ะ
เอาว่าลูกพี่
อยู่บ่ลอย
พี่พี่พี่กันชี้น้ำอยู่แย่แย่เนี่ยออกมาเนาะ
เงยสั่นดอกกระดูกคูโพพูพุ่นแล้วเสียงเตย อ่ะน้ำที่สองครับเทลงเทลงเสียงเตย
บอกเป็นอะไรพี่สำนีเนาะผมว่า
แม่น
ตัวสำรองครับอันนี้ตัวสำรอง
อ่า
เอ๊ะมันกินนู่นก็ได้มันกินลงมาอย่าง
ก็เป็นหยัง อืม ตัวสำรองแท้คัดออกมันบ่ ลงไปครับ อ่า
น้ำสองครับ
ลุ่นซอยกันครับพี่น้องน้ำซองมันฮ้อนมาเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าน้ำสองครับไวเหมือนโกหกคนว่า อ่าห่อนแทนว่าเส้นเตย
หวานแท้พี่
หน่อย
หวานกว่าน้ำเมื่อกี้
มือ
เดือด หูเหลือง
ส่วน เลี้ยงเต้าหูไปตัวถือโปรตีนเล็บอ่อนออกคนแล้ว
อือเงี้ยนี่พี่
เนี่ยมาเถอะ
คือผมไว้ก่อนคือ
มัวพีชขอโทษครับ
น้ำสองครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวปลามาซี่น้ำเด้อพี่น้องเลยเป็ดจักสีเปื่อยดูกจักสีคูออกจากกันครับ อ่า โอ้ยเปียกเปียกพี่น้องเลย มามาไอ้เปียกมา มามา
น้ำสองผ่านไปครับ
ไวเหมือนโกหกคนว่า
โอ้ เจ็บปีกมาฐานเหรอนอนจะเป็นหนึ่งว่าอ้อยอ้อยอ้อยเงี้ยวะเหรอ
โอ้
ใส่เกียร์ไว้ว่า
อ่า
เขาลิ้นเลย
ครับผม
รอ
เอ๊ะ
ผลงานต่อไปครับน้ำสองออกไปแล้วครับน้ำสามลงหม้อเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ไปวุ
อ่าครับพี่น้องมานี่น้ำสามครับ
พวกเสียทั้งหลายที่มาหาอยู่ นอนทั้งหมดหลายกัน
หอนในเส้งเตย
ครับผมไม่ขี่ไม่ขี่โค้ง
โอ้ได้การพี่ สำคัญคุณน้ำ
เหม็น
หนึ่งวันสามนี่
ว่าของไงก็มาไปแล้วเขานี่
อีกน้ำหนึ่งเขาได้กินเลยเข้าบ้าน
ครับผม
ประมาณนั้นนะ
จัดไปครับพี่น้องมื้อนี้เป็ดใต้น้ำเด้อพี่น้องเลย
เราผมติดแจกกันแถวอันนี้นี่ทางของข้างเลยนะ
เพราะว่าลกคนเอาแล้วครับไม่ได้หลุมลงในก้นหม้อ
แต่มีคนอยู่นี่จังได้ก็ร้อยกันมาพี่
ว้ายลอยปีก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 นั่นละ
โอ้น้ำนี่หลายเนาะพี่น้ำสามนี่เนาะ
ว้ายนี่ละมันจะเปื่อย
น้ำเสี้ยวหน่อยๆ โอเคครับผม
ที่ปกติถ้าเด่นของมัน ของหย่อนคนไหลไป
อันลงนี่ น้ำซี
อ้อมอ้อมไปเรื่อยเลี้ยงเลยเอาอุบลอ้อมไปเนาะ
อ่ะน้ำสุดท้ายเด้อพี่น้องเลย
เห็นบ่
อ่ะ
อืมคือบูบูลงไปจังซั่นพี่
จัดไป นี่ละ มันลุบลงกันได้ป่ะเนี่ย มันหนักน้ำว่าเสียงเกิด
แม่นบ่พี่
คือว่า
หัวบ่
เป็ดเฮาสีเปื่อยแล้วมั้งมันเลยลุบลง
มันหัวออกเนาะพี่เนาะ
แม่น
มันควรออกข้างในมัน
ออกดักหมอก็คือ
แน่นติ๊ก
จริง
ไปหน้าป้ายแล้ว
อ่ะครับพี่น้องมานี่สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องครับน้ำซี่ครับพี่น้องน้ำซี่มานี่
แม่ครับ
อ่า
วายสามน้ำยันบ่เปื่อย
แมนครับ ชมผลงานครับฝีมือเชียงเตยครับพี่น้อง
บ่ผมเขียนแต่น้ำซื่อฝีมือลูกพี่ครับมัน
บ่
<laughs> ฝีมือลูกพี่ครับผม
อ่า
หน่อยหน่อยหน่อย
ผมเขียนน้ำซื่อ
หน่อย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 
ฝีมือใครก็ลองเบิ่งค่ะนี่ สิเปื่อยบ่เปื่อยครับพี่น้องมานี่
หน่อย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 
โอ้หอมคักแต่เสียงเตย
โอ้กินหวังแล้วพี่เนาะหอมมือห้อยเนาะน้ำลายแตกเงาๆเลย
ว้าย อ่ะอย่าหดโปรตีนจากของเด้อห่อนเด้อ
ไปแค่นึงเลยครับ
อืม
คนคือน้ำอยู่ก็มีเด้เส้นเตยเพิ่นว่า
โยงโยงมันกันนะเสียงเตย อู้อู้ เฮ้ยบู๊เสียงสดแม่พี่น้องสดสดสด
บงดูพี่ป้าโทษผลงานมึงเถอะ
ปา ดพูดอ่ะ เอาตูไทยครับลงไปครับพี่น้องดับข้าวดับกินครับเพิ่มความหอมความอร่อยอร่อยครับลงไปครับพี่น้องมื้อนี้
สามีที่คือพลังตัว กะเพราปลา
ไม่
อีสานบ้านเฮาเอิ้น อีตัวไทย
มันคือคนอยู่กรรมสมัยเก่าคือพวกนั้นเอาไว้ใต้เตียงใส่นอกพี่น้องเลย
ใส่ละทัพพี่บ่ได้นี่น่ะ ทัพพี่เชื่อเตย
หอมห่วยๆครับ
ทัพพี่ทัพพี่เชื่อเตย
เอาทับพี่มาเฮา
มามามา
ก่อนพี่น้องเอ้ยความหอมครับพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้ว มานี่
อ่ อ ปาด
มันสิมันสิเปื่อยมันมันมันสิบ่หดก็ยังโดนมันขึ้นนี่รุ่น
ปาดหอมก็แต่นี่
หอมคักหอมหอมหอม
อันมันขึ้น เวียงกับต้มเวียงต้มไปยังไงมันสิหด
ไป
คำว่าปากเป็นหอมมันสามไส้เดียว
เข้ากระดูกมันมันหดเข้าไปอันนี้มันนุ่ม
พร้อมเทแล้วไป
เพราะมันอบอบอยู่ข้างในนะไอ้เที่ยง
พร้อมเทพร้อมเท
มันอบอยู่ข้างในของมันมันสิ
หอมมีเลยเนาะ
มาตักมาบัดนี้ห้อง
มันคล้ายต้มเหล้าด้วย
แม่นครับ
เออ
อาปาตัว
ไอ้ไอ้หน้ามันมัน
ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องเลย ส่งไม่ตู้ยางกายเหลี่ยมมากๆครับพี่น้องใครก็งูเหลี่ยมใครใครก็งูเหลี่ยมเหลา
นี่นะ ความเดียวพี่ครับ
เอ้ยกองตื่นส่งคนพี่น้องเลย ปลาคุ้มหอมครับมัดสืบซอยกันไปเหรอ
เออเนี่ย
ไอ้ปั๊ม
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวมาเด้อ
อ่าเอาเลยไอ้ปั๊มมานี่ ไปบ้านนี้พี่น้องเลยน้ำซี่ครับน้ำซี่ครับ
เท่ดีวะ
เว้ย
ไม่โดนไปก้อนแล้วพี่เอาถ้วยไปทาไปตั้งแต่
เอาห้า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 
ชมผลงานครับพี่น้องการแสดงของเสียปั๊มกับพร้อมเสียงเตยครับพี่น้องลงมาแล้วครับน้ำมาลงมาแล้วมาแล้วเปิบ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 น้ำมาก่อนครับพี่น้องตอนมาทีหลังครับมาแล้วครับสองตอนสามตอนสี่ตอนห้าตอนหกตอนเอาเบ็บเบ็บเบ็บโอ้โ
โอ้ยมันหลายแล้ว
เป็ดเป็นตัวหมดแล้ว
ห
หอม
โอ้โห
หอม
นี่มีอะไรอยู่ข้างในไหม
มีใครอะไรไหมคนเนี้ยแย่งที่กันแล้วว่าจะเบาอยู่
ลูกพี่ไป
เอ
ลูกพี่ไปเลย
อ
โอ้อยากจะบอกเลย
งามพี่น้องครับป้า
พี่
เบิ้งครับหน้าตาครับ
ขนาดข้างในเนี่ยเพื่อนนะ
ป้า
หอมไม่งวยเลยเตี้ย
ผลงานของเสียปั๊มปอบเสียงเตยครับพี่น้องตอนนี้ตอนนี้ครับเด็กเสียละฟาดนอนถาพี่ทาน้องครับทีมสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเลย
เฮ้ยตัวแซ่บวะ
มามามาเสียบๆกันแรงอยู่ครับ
แฟนครับสุหมองสุบอลครับพี่น้องมันนี้เอาเสียปั๊มซิมมันกันนะ
โอ้
ไม่เอาอีรดนะ
เอา
อืม
ลองซิมดอกเอาอีรด
ซิมจังหน่อยแหน่ฝีมือไหม
แต่ละบันไทย
เนี่ย
จางเข้มบ่ละห้อง
ไข่นั่นนะ
บ่ว่ามันน้ำหนักมันอะไรนี้รุ่น
อืม
อืม
บึ๊บ
โอ้ไอ้มือ
โอ้
โอ
ฟองไหม้ ข่อยว่าปอมันถ้าได้กินคำเดียวนะมันสิลวก
โอ้เหลี่ยมโอ้เหลี่ยม ทำไมเนี้ย
ลวกลิ้นเนี่ยกินเขาบ่แซ่บเด้
อืม
อืม
เป็ดฮ้อนโดนได้เป็ดน่ะ
อืมเป็นไง
จางเข้ม กองเขามา โอ้ยดึงหัวออกเยอะหยอกว่ะเพิ่นว่า
ดึงหัวมันแม่นดอกเหลี่ยมส่งไม่ใช่ตู้
มามามาดิ อยากบอกอยู่สูตรนี้ได้รุ่นนะจำได้บ่ล่ะจำบ่จำบ่ได้กับเบิ่งกันใน
เออ
YouTube ออกได้ว่าวิธีวิธีของมันนะเนาะ
นะครับ มาเด้อครับเป็นไงแฟนครับสุหมงสุบอนครับมานี่สุขุสุคนเด้
มาเลยเปียกเอ้ย
อพี่น้องครับ
มันสินุ่มใกล้ได้บ่ที่นี่นะเป็ดบ้านแห่งจัง
โอ้ย
เนียนเลย
นั่นล่ะมีหมอสิ่งแล้ว
อันนี้เสียงครับ
อืมเห็นนะ
นะโอ้ยมาเลย
ตับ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  อืม
เปียกเอ้ย
ไล่แตกครับ
มาพี่เปียกมาคุณนายปีก
ก่อนครับ
อยากบอกอยู่
จำหน้าบ่รู้
มัน
โอ้
คันเขาใส่น้ำตาลนี่มันมันสีรสชาติแบบนึงคันเขาใส่กระเทียมดองมันอีกแบบนึงเลยรุ่น
อยากจะบอกเลยครับ
บ่
สำคัญที่สุดคืออันกระเทียมดอง
กะฮอนึงกับพ่อได้บ่ลูกพี่
ใช่
โอ้นัว
ก็ตอนนี้ก็ได้ใช้ยังแล้ว
ถ้าใครเป็นง่วนี่เพื่อให้เป็นร่าง
เนี่ย
มันตัวใหญ่
นี่ก็เป็ดบ่ลูกพี่
อืม
ก้มหอมก้มนุ่ม
ใช่
ก้มเปื่อย
เป็นไงครับยายรุ่น
แม่นบ่
ปานนี้เราผมมาแล้ว
มันมันเปื่อยกว่าเมื่อคืนนี้มื้อมื้อนั้นอยู่นั่น
มัน
ถ้าเฮ็ดคือยังไก่ตัวนั้นเฮ็ดจังซี่มันสิมันสิมันสิเนียนเลยเด้
อืม
นี่แหละเพราะมันอบอบอยู่นั่นมันอบเพราะว่าอากาศมันมันบ่ออก ออกออกแค่หน่อยนึง
มันขนาดจากตอนขนาดมันสีเนียนปานใดเด้อ
เอาอี
อืม
มันสิล้นนี่ล้นนี่ล้นนี่เอาเอาช้อนตักไปเลยมันล้นนี่เนื้อมันเปื่อย
โอ้เอาอีหลีนี่
เอออยากบอกอยู่ก็บอกแล้ว
เป็นได้เป็ดอันลงใต้น้ำบ่นี่เบาปุ๋ย
อืม
ครับ
สมน้ำมือผมว่า
เคยเห็นอันเขาว่าเนี่ย อันคือยังคนอยู่เหมือนกันบ่
หอมหนุ่มตัว
ให้เป็ดอัน อันน้ำสำหรับเป็ดก่อนผัดว่าเด้เห็นบ่ล่ะไปเรื่องกูประมาณนี้นะเข้ามาเห็นบ่ล่ะ
โอ้รู้ตัวมีเลยพี่น้องแก
รู้อีหลีอยากบอกอยู่
มาเด้อครับแฟนคลับสมองสมบัติครับพี่น้องมันนี้ มากินเป็ดใต้น้ำน้ำกันครับ แต่จริงครับว่าโลกขนมันจะขึ้นทั้งน้ำโลกขนแล้วมันต้องลดหลุมแน่น้ำ
ใช่ ใช่
อืม
อืม
มามา
ครับผมมาได้ครับจะจำกันครับอันตัว
มาเด้อเกแตวเกแตวมาเด้อเกอัน
เสียปั๊มครับกับลูกพี่นะครับ
มาเด้อมาเด้อคุณหนูแต้ว
กับยายรุ่น กับไอ้ปุ้ย
อืม
ครับ
สามสามโคตร
คุณหนูแต้วเกพรสาวแมคโครหนองคายผู้เข้าประกวด
ยายเสี่ยงครับผม ลูกพี่ก็ได้นั่นแหละ
คันเมื่อคลิปนี้แล้วก็ให้ ทีมงานน้องค่ายแมคโครติดตามไหมล่ะ
บ่แล้วเจ้า
อืม
คืนมาเส้นเตะ
หันเจนเหรอ
ครับโอ้สุดยอดลูกพี่
กันนะเรามาจะตอนกันนะ
นี่เรียกตอนนึงเนี่ยป้าปุ้ย
อืม
โอ้
แนวคนมักตัว
โอ้หันเจนได้ลูกพี่รุ่นนี้
แซ่บหมดเลยไอ้ทูตบอกว่าอันที่อยากเฮ็ดให้สู้กิน
แม่นลูกพี่
ก็ถ่ายนั่นล่ะ
เห็นคือบอกปั๊มนั่นรู้ว่าด้วย
เนี่ย
มันแซ่บแซ่บเจ้
ครับ
แซ่บอีหลี
โอ้ยว่าเป็นนกวิญญาณใหม่เนาะ
แซ่บอีหลีเลย บอกมันก็สูตรกายรุ่นมันต้องสูตรกาเด้เรื่องเกลืออย่าอย่าใส่มัน
อืม
เกลือ
เกลืออย่าไปใส่
เกลือเรียกเกลือขายเนี่ยจะใส่บอก
เกลืออย่าไปใส่มันมันมันออกเค็มครับ
ตัวเปื่อยแล้วผมเย็นเลย
เออใส่ได้แต่ก็ให้ยิ้มออกเพราะเพราะเป็นเป็น
คือพิธี
เออวิธีนุ่มเป็นไง
อาที่บอกพี่น้องไปกับพวกหูจ้าครับต้องไปสัมผัสด้วยตนเองเด้อพี่น้องเด้อ
แมน ใช่ ใช่
เอาจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับอีสานมองน้อยครับฝากกดไลค์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับพี่น้องฝากอีกช่องหนึงครับน้อยๆนะอมบุครับนุ่มปั๊มเมืองอุดรครับพี่น้องมาเนี่ย
ว่า
ครับผม
โชคฝีมือคือพี่สุน้องกินครับ
อีก็คือคือยังไงบ่
คือกิ้วบ่
โอ้ยนิ้วนิ้วกลางกูอย่าออกเด้อนิ้วกลาง
พ่อ
เอาละครับที่นี่ครับไปก่อนครับชิมหนามาใหม่ครับโชคดีความสุขครับจะเก็บจะไข่จะจนครับลำด้วยสู้ผู้สุขคนครับพี่น้องมาเนี่ย
โทษโทษโทษ โทษหลายโทษหลาย
อ่ามาเลยครับพี่น้อง
หอมห่วยห่วย
โอ้ยอายโตโตครับ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ยยกสูงให้น้อง
เอามาเอามาลูกพี่เอาไปเอามาเอามาเอามา
มันสิเฮียเลย
น่าจะกินดิ
เอาละคลิปวันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ